สวัสดีครับ อยู่กับผมน้อยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเกมที่ชื่อว่า Disciple หรือว่าสร้างสาวกกัน Disciple นะครับ หรือว่าเกมสร้างสาวกเนี่ย เราจะช่วยกันประกาศและก็สร้างสาวกของพระเยซูให้ได้ตามเป้าหมายในเวลาที่กำหนดไว้นะครับ โดยจะต้องไม่ลืมที่จะรักษาความสัมพันธ์ของเราเนี่ยกับพระเจ้า แล้วก็ต้องคอยบริหารพลังงานของตัวเราเองเนี่ยให้เพียงพอด้วยนะ รวมทั้งต้องตอบสนองต่อความต้องการของคริสตจักรท้องถิ่นที่เราไปอยู่เนี่ยให้สำเร็จอีกด้วย อุปกรณ์ภายในเกม ช่วงเตรียมเกมก่อนเล่น ในคลิปนี้เราจะ set up เกมเป็นแบบปกติผู้เล่น 3 คนนะครับ ตั้งกระดานหลักไว้กลางโต๊ะที่ทุกคนเข้าถึงได้ การ์ดชุมชน ถ้าเล่น 2 คนให้สุ่มออก 5 ใบ เล่น 3 คนไม่ต้องสุ่มออกนะ การ์ดประจำวัน ถ้าเล่น 2 คนให้สุ่มออก 9 ใบ ถ้าเล่น 3 คนให้สุ่มออก 4 ใบนะครับ ทั้ง 2 กรณีเนี่ยให้ยกเว้นการ์ดที่มีหมายเลข 13 14 19 20 4 ใบนี้จะไม่สุ่มออกนะ นำการ์ดกิจกรรมพิเศษทั้งหมดนะครับไปตั้งเป็นกองจั่วได้เลย นำตัวนับรอบมาสุ่มให้กับผู้เล่นคนละสี เพื่อเป็นสีหลักที่จะเล่นนะครับ วางตัวนับรอบไว้ที่จุดนับรอบตามสีของตัวเอง และแจกก้อนเวลาคนละ 3 ก้อนตามสีที่ได้ แจกกระดานผู้เล่นคนละ 1 แผ่น และตัวนับพลังงานและความรัก โดยที่ให้ตัวนับพลังงานและก็ตัวนับความรักนะครับ เอาไปวางไว้ตรงจุดที่มีสามเหลี่ยมบอกเห็นไหมครับ ความรักก็ 1 พลังงานก็ 5 สุ่มเลือกแผ่นเป้าหมายคริสตจักรท้องถิ่นคนละ 1 แผ่น สุ่มเปิดการ์ดชุมชนตามจำนวนผู้เล่น โดยที่บวก 1 เข้าไปนะครับ อย่างเช่นเล่น 2 คนก็กลายเป็น 3 แผ่นนี้นะ แล้วก็เลือกไปคนละ 1 แผ่นนะครับ แผ่นที่เหลือให้นำไปใส่ในช่องชุมชนด้านซ้ายสุด แล้วก็ทำการเปิดเพิ่มให้เต็มทุกช่องตามจำนวนผู้เล่นนะครับ นำก้อนสร้างสาวกทั้งหมดนะครับ มาวางไว้ในที่ที่ทุกคนหยิบถึงนะ วิธีเล่น เกมนี้จะสลับกันเล่นคนละ action นะครับ โดยใช้ก้อนเวลาในการทำ action เมื่อใครเนี่ยใช้ก้อนเวลาตัวเองหมดแล้วนะครับ ในตาถัดไปเนี่ยให้เข้าสู่ช่วงจบรอบทันทีเลย ฉะนั้นเกมนี้นะครับการเล่นของแต่ละคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องจบรอบพร้อมกันนะ ลำดับขั้นในการเล่น จุดที่ 1 กระดานหลัก 1. ให้เลือก action ที่ต้องการทำ1อย่างเท่านั้นนะครับ แล้วก็วางก้อนเวลาในช่องนั้นๆเลย 2. หักลบหรือเพิ่มเติมขีดพลังงานและก็ความรักนะครับ ตามที่ช่องนั้นบอกได้เลย 3. หยิบก้อนสร้างสาวก หรือหยิบการ์ดกิจกรรมพิเศษตามคำสั่งที่ช่องนั้นนะครับ ผลิตให้กับเรา รวมทั้งการแลกเปลี่ยนการ์ดชุมชน หรือว่าการไปร่วมกิจกรรมพิเศษที่ต่างโบสถ์ action ที่สามารถเลือกทำได้ สร้างสาวก จ่าย1ก้อนเวลาในช่องที่เราต้องการแล้วก็ลดพลังงานลง1ขีดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราหยิบก้อนสร้างสาวกที่ช่องนั้นผลิตให้ไปวางไว้บนการ์ดชุมชนที่เรามีซึ่งหลังจากนี้จะไม่สามารถย้ายไปที่อื่นได้แล้วนะครับ และการอัพขั้นเสริมสร้างของแต่ละการ์ดชุมชนนั้นนะเราต้องเสริมสร้างเขาไปทีละขั้นตามลำดับดังนี้นะครับคือผู้มั่นใจผู้มีวินัยและก็ผู้สร้างสาวกนะครับ แล้วก็เราจะไม่สามารถ ไปเก็บชนิดเดิมซ้ำได้อีกจนกว่าจะเริ่มรอบหน้าของเรานะฮะ จัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อได้ทักษะพิเศษมาสำหรับใช้ในการช่วยสร้างสาวกแล้วก็ทำเป้าหมายคริสตจักรให้สำเร็จนะฮะลดพลังงาน1ขีดแล้วก็ทิ้งก้อนทักษะ1ชิ้นที่เราเก็บมาเนี่ยใช้ในการจัดกิจกรรมพิเศษร่วมกับคริสตจักรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้หยิบ2ใบบนสุดของกองการ์ดกิจกรรมพิเศษขึ้นมาเลือก1ใบแล้วก็อีก1ใบทิ้งลงไปที่กองทิ้งนะครับ ออกประกาศ เพื่อจะได้เจอกับคนในชุมชนมากขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวเลือกในการที่จะสร้างสาวกได้มากขึ้นเช่นกัน ให้เราเนี่ยครับจ่ายก้อนเวลา1ก้อนนะแล้วก็พลังงาน1ขีดนะครับแล้วก็ทำการเปิดการ์ดชุมชนเพิ่มอีก1ใบนะครับในช่องขวาที่ยังว่างอยู่นะครับจากนั้นให้ทำการทอยลูกเต๋าครับเพื่อดูว่าจะมีใครรับเชื่อบ้างไหมนะฮะเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับให้ทำการทิ้งการ์ดใบซ้ายสุดนะฮะแล้วก็ดันการ์ดที่เหลือไปทางซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้เปิด เพิ่มให้เต็มตามช่องที่ผู้เล่นเล่นณปัจจุบันตอนนั้นนะครับ แลกเปลี่ยนการ์ดชุมชน ผู้เล่นที่ทำ action นะครับแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นที่ต้องการจะแลกเปลี่ยนด้วยกันนะฮะก็ต้องจ่ายก้อนเวลาคนละ1ก้อนแล้วก็พลังงานคนละ1ขีดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้แลกเปลี่ยนการ์ดชุมชนนะครับพร้อมก้อนสร้างสาวกที่บนการ์ดใบนั้นนะทั้งหมดเลยนะครับส่งไปให้เพื่อนอีกคนสลับกันได้เลยนะฮะตามแล้วแต่ชอบกี่ใบก็ได้ ร่วมกิจกรรมพิเศษต่างโบสถ์ จ่าย1ก้อนเวลานะครับบวกกับ1ก้อนทักษะนะฮะที่ action นั้นๆนะครับจากนั้นเนี่ยให้ดันตัวนับรอบ4ของเราขึ้นไปอีก1ช่องแล้วก็เลือกเลยครับว่าจะวางก้อนเดินทางของเราเนี่ยที่การ์ดกิจกรรมพิเศษของเพื่อน1ใบใบไหนก็ได้แค่1ใบนะครับโดยที่ห้ามซ้ำกับใบเดิมที่เราเคยวางไปแล้วนะครับ เพื่อเราจะได้รับสิทธิ์ครอบครองการ์ดกิจกรรมพิเศษนั้นร่วมกับเพื่อนของเรานะครับอารมณ์แบบเราไปร่วมกิจกรรมพิเศษที่โบสถ์อื่นเขาจัดประมาณนี้แล้วเราก็ได้ทักษะนั้นมาด้วย หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเลื่อนแท็กความรักของเราเนี่ยไปที่3แล้วก็พลังงานของเราไปที่0นะครับทิ้งก้อนเวลาทั้งหมดที่เรามีนะฮะหลังจากนั้นก็จบตาไปเลยครับ จุดพัก เพื่อเพิ่มความรักและก็พลังงานนะครับของเรานะตามแต่ละกิจกรรมที่เราเองไปใช้เวลาฉะนั้นเราก็ต้องวางก้อนเวลานะฮะไป1ก้อนนะที่นั่นโดยที่ไม่ต้องจ่ายพลังงานนะครับแต่ว่าบางกิจกรรมเนี่ย ก็ต้องระวังนะเพราะว่าบางทีมันให้พลังงานเยอะก็จริงแต่ว่าก็ต้องแลกกับความรักของเรากับพระเจ้าที่น้อยลงด้วยนะครับ จุดที่ 2 บนกระดานผู้เล่น ผู้เล่นสามารถจดจ่อการ์ดชุมชนได้แค่ทีละ3ใบเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าวงในนะ การ์ดชุมชนที่เหลือนะครับ วางไว้นอกกระดานของตัวเองนะครับ แล้วก็ผู้เล่นสามารถปรับวงในเนี่ยได้ตลอดเวลาเลยในตาของตัวเองนะ โดยที่ให้เลือกทิ้ง1ก้อนสร้างสาวกบนการ์ดที่เราต้องการสลับออกมาจากวงในนะครับ อารมณ์เหมือนกับแบบเราใช้เวลาเขาน้อยลงห่างกันมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ การ์ดชุมชนของเราที่สะสมก้อนสร้างสาวกครบตามกำหนดแล้ว ให้ทำการจ่ายก้อนสร้างสาวกเหล่านั้นนะครับ คืนกองกลางทันทีเลย แล้วก็นำตัวนับขั้นเสริมสร้างนะครับ มาวางให้เห็นว่าผู้เชื่อคนนั้นเนี่ยอยู่ในขั้นไหนแล้ว แต่หากขีดความรักอยู่ต่ำกว่า4นะครับ ความรักของเรากับพระเจ้านะ ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ จุดที่ 3 หากเข้าตาของเราแล้วแต่ก้อนเวลาหมด ลดความรักของตัวเราเองกับพระเจ้าลง1ขีด แล้วก็เลื่อนตัวนับรอบสีของตัวเองนะครับ ขึ้นไป1ช่อง หลังจากนั้นนะครับ เปิดการ์ดประจำวัน1ใบนะครับ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่การ์ดเหล่านั้นบอกมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทิ้งลงไปที่กองทิ้งเลยนะครับ แต่หากเปิดมาเป็นการ์ดที่บอกว่าหยุดเล่น1ตาหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้วางไว้หน้าตัวเองก่อน เมื่อวนมาถึงเราตาหน้าเราจะได้ไม่ลืมนะครับ ว่าตานี้เราอดเล่น ให้นำก้อนเวลาที่เป็นสีของตัวเองนะครับ กลับมาแล้วก็จบตาตัวเองไปเลยครับ อธิบายเพิ่มเติม ลำดับการเล่นนะครับ จะเรียงจากสีแดง น้ำเงิน และก็เขียวเป็นอันดับสุดท้าย หากเราเจอคำสั่งให้ลด อย่างเช่น ลดพลังงาน หรือว่าก้อนเวลานะครับ หากเราไม่มีพลังงานหรือก้อนเวลาให้ลด ก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ หากการ์ดชุมชนไหนนะครับ มีความสามารถที่ให้เป็นตาตาไปนะครับ เมื่อใช้แล้วอย่าลืมหมุนให้เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็เมื่อจบตาเราที่เรียกเอาก้อนเวลากลับคืนมานะครับ ก็อย่าลืม reset เขากลับมาเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมเพื่อให้รู้ว่าเราสามารถใช้เขามาอีกครั้งได้นะครับ ผู้เล่นจะต้องพูดด้วยนะครับ ทุกครั้งเลยที่ไปทำ action บนกระดานหลักนะครับ อย่างเช่นแบบว่า ผมจะไปสอนพระคัมภีร์น้องตั้มเพื่อเขาจะได้ความจริง ผมจะไปสอนงานที่คริสตจักรเพื่อเตรียมจัดกิจกรรมพิเศษ ผมจะพาน้องๆออกประกาศ ประมาณนี้ กรณีที่เจอการ์ดชุมชนมีเงื่อนไขครับ อย่างเช่นแบบว่าต้องการ mission team เพื่อเติบโตทุกขั้น ผู้เล่นเนี่ยครับจะสามารถเก็บไอคอนในขั้นแรกของเขาก่อนได้นะครับ เพียงแค่ว่าผู้เชื่อคนนั้นจะยังไม่สามารถเติบโตไปในขั้นต่อไปได้ จนกว่าผู้เล่นนะครับจะจัดกิจกรรม mission team กรณีเก็บก้อนสร้างสาวกนะครับ ก้อนทักษะให้กับคริสตจักรเพื่อจัดกิจกรรมพิเศษเนี่ยครับ ให้นำมาวางไว้บนการ์ดเป้าหมายคริสตจักรที่ตัวเราเองมีอยู่เลยได้เลยนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถเก็บได้เกิน1ชิ้นนะ การจั่วการ์ดกิจกรรมพิเศษนะครับ หากเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นไม่ต้องการทั้ง2ใบเลยนะครับ ก็สามารถเลือกทิ้งทั้ง2ใบไปได้เลย ถ้ากองจั่วการ์ดประจำวันหมดนะครับ ก็ให้นำการ์ดที่กองทิ้งนะครับ มาสับสับสับใหม่นะ เพื่อทำเป็นกองจั่วอีกครั้งได้เลย แต่หากกองกิจกรรมพิเศษหมดนะครับ ก็นำกองทิ้งทั้งกองมาคว่ำหน้าลงได้เลย ไม่ต้องสับนะ ให้มันอยู่ที่เดิมนะครับ ผู้เล่นสามารถมีการ์ดชุมชนได้ไม่เกิน 6 ใบนะครับ ถ้าเกินเนี่ยก็ให้เลือกทิ้งลงกองทิ้งไปเลยนะฮะ รวมถึงก้อนสร้างสาวกทั้งหมดแล้วก็ขั้นเสริมสร้างที่บนการ์ดใบนั้นนะครับ ก็ต้องทิ้งไปด้วยเหมือนกัน ครั้งถัดไปนะครับที่ทำ action ร่วมกิจกรรมพิเศษต่างโบสถ์นะครับ ให้เพิ่มจำนวนการดันตัวนับรอบนะครับ ตามก้อนเดินทางที่เราเคยใช้ไปแล้วอย่างเช่นนะครับ เคยใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้ 2 ก้อนนะครับ ก็ให้ดันกลายเป็น 3 ช่องนับรอบไปเลยนะครับ โหดมาก การจบเกมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ 1. ผู้เล่นทุกคนนะครับ เล่นจนเสร็จรอบสุดท้ายของตัวเอง 2. หากพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาก็จบเกมเหมือนกัน และ 3. มีผู้เชื่อที่กลายเป็นสาวกของพระเยซูครบตามจำนวนที่ต้องการนะครับ เกมก็จะจบเช่นเดียวกัน การชนะเกม 1. ผู้เล่นช่วยกันเสริมสร้างการ์ดชุมชนนะครับ จนมีคนเติบโตถึงขั้นเป็นผู้สร้างสาวกตามเป้าหมายนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเกมนี้เราเล่นกัน 2 คนนะครับ เราต้องการสาวก 4 คน แต่หากเราเล่นกัน 3 คนนะครับ เราต้องการ 5 คนนะครับ และ 2 นะครับ ผู้เล่นทุกคนจะต้องทำตามเป้าหมายคริสตจักรที่ตัวเองไปอยู่เนี่ยให้สำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วงเล็บไว้นะครับ ข้อนี้สำหรับความยากที่อยู่ระดับปกติแล้วก็ระดับท้าทายนะครับ ถึงจะมีนะ